สนับสนุนโดย โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข
มาที่เรื่องราวของสีสันนะครับ วันนี้ชอบฮะเพราะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เป็นคนไม่ค่อยรักสัตว์เท่าไหร่
ใช่ อ๋อแต่เป็นคนรักเทคโนโลยีอ่ะเรามาติดตามจากคุณนีน่ากันค่ะ
<laughs> ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านคะเป็นคนอัปเดตตลอดเวลาหรือเปล่าคะ
อ่าฮะใช่
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ค่ะ World Corner นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ World Corner นะคะเราก็จะไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีและ ไอ ที กันค่ะสำหรับวันนี้เทคโนโลยีและ ไอ ที นั้นก็จะไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือของ iPhone และ iPhone หก Plus นั่นเองอ่ะไปชมกันเลยค่ะนี่เลยค่ะเวลาที่เราพูดถึงเคสโทรศัพท์นะคะคุณกันนัดปกติเนี่ยเราก็จะซื้อเคสโทรศัพท์เพื่อใส่ไว้ป้องกันปกป้องแบบ รอยข่วนต่างๆใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ ว้าว
อันนี้ที่มันไม่เหมือนใครเพราะว่านี่อย่างที่เราเห็นนะคะ อนอกเหนือจากนี้เนี่ย นะเราสามารถสนุกไปกับเคสโทรศัพท์อันนี้ได้นะคะซึ่ง เคสเนี้ยมันมีชื่อว่า iPhone Trick Cover หรือ ไอ พี ที ซี เป็นสินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะนะซึ่งตัวเคสนี้นะคะก็มีตัวรองอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ติดไปกับ iPhone นะคะสามารถตั้งโต๊ะได้เราสามารถที่จะดู YouTube บนโทรศัพท์ได้นะคะเวลารับโทรศัพท์ค่ะเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะหรือว่าจะตวัดมันก็ได้เพื่อสร้างความดราม่าเวลารับโทรศัพท์นะคะเปิดออกมาแล้วก็ตวัดเลยนั่นเอง อ่ามันก็
แล้วฉันก็จะทำหล่นค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็อันนี้ก็ดีมากเลยคือเคสเนี่ยเราสามารถใส่การ์ดใส่อะไรเสียบเข้าไปได้ด้วยอย่างเวลาเราขึ้น
ว้าว
บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถแตะได้เลยตวัดอะตวัดอันนี้เขาตวัดนะอ่ะทีนี้เราไปดูการไฮไลท์ของมันนี่แหละค่ะนอกจากจะเป็นเคสแล้วผู้ใช้นะคะโดยเฉพาะผู้ชายนั้นก็จะสามารถใช้มันโดยการทำท่าเหมือนแบบควงกระบองค่ะนะเวลารับโทรศัพท์ต่อหน้าสาวๆก็คือเป็นการ show off ได้อีกนะคะคุณอภิรักษ์ลองไหมคะ
อืม โธ่อย่าให้ผมโชว์มวยกังฟูเลยขอโทษโธ่แจ็คกี้ชานเนี่ยสู้ผมไม่ได้
เดี๋ยวจะรู้ว่าไม่เป็นไง <laughs> ยายโชว์
ควงควงสคริปต์
โธ่ อ่า
นะเออมันก็จะเป็นไฮไลท์สีสันอันหนึ่งก็ต้องลองมาหา ลองลองหาใช้ดูนะคะส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะหากใครสนใจลองหามาใช้ดู feedback กลับมาหาที่เราได้นะคะที่ Facebook ของเราใช่ไหมคะ
ใช่
Facebook เอ่อ World Focus Daily นั่นเองนะคะอ่าก็
World Focus Daily ค่ะ
โอเค
อย่าลืมบอกละกันนะ อ่าไปต่อกันอีกที่อีกข่าวหนึ่งเลยค่ะนะ
ค่ะ
อีกข่าวหนึ่งเนี่ยก็ยังอยู่ที่เรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะเมื่อไม่นานมานี้นีน่าก็ได้นำเสนองาน ซี อี เอส สองพันสิบห้า ค่ะไฮไลท์ของงานก็มีหลายตัวนะคะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นนาฬิกาที่สามารถบอกพวกความดันแคลอรี่เอ่ยอะไรเอ่ยแต่ว่าวันนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะที่เหมือนนาฬิกาแต่ไม่ใช่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็คือแก้วค่ะ ที่เห็นไหมเขาเทเครื่องดื่มลงไปนะคะ เห็นอยู่ตรงนี้จริงๆ มันก็เหมือนแบบแก้วธรรมดาธรรมดาที่เราพกพาเติมน้ำร้อนแต่
วันหลัง
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่
นะถ้ามานะขอให้เป็นแบบข่าวแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นแก้วธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นกันตอนนี้ มันไม่ใช่เป็นอย่างสิ่งที่คุณผู้ชมได้คิด
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าเรา
ตกลงมันคืออะไรครับตกลงมัน
อ่าโอ
ขาย
คืออะไรครับ
เคอ่าแก้วนี้นะคะ มันชื่อว่าแก้ว Vessel ค่ะ สามารถคำนวณแคลอรี่ให้เราโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันสามารถรับรู้และรวบรวมข้อมูลแคลอรี่ของเครื่องดื่มทุกชนิดเลย ดูอย่างอันนี้เป็นต้นไปเวลาเขาเทเครื่องดื่มลงไป มันก็จะบอกเลยว่าเครื่องดื่มอันนี้เป็นอะไร
อ๋อ
นะ ที่ทราบกันดีอยู่อะค่ะ เห็นไหม ส่วนก็จะมีฝาปิดด้วยคือมันจะไม่หกไม่เลอะเทอะเนี่ย ก็จะเป็นอ่าอ่าส่วนแก้วตัวนี้เขาก็จะบอกพวกคาเฟอีนได้ ค่าน้ำตาลได้อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่อย่างชานมไข่มุกเนี่ย
ค่ะ
ทานไปหนึ่งแก้วเท่ากับอาหารหนึ่งจานเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องไปกังวลอีกแล้วว่าอุ๊ยวันนี้ฉันทานอะไรเข้าไปแล้วฉันจะอ้วนไหมกี่แคลอรี่เกินไหมหรือเปล่า
อ๋อ เออเออเออ
นั่นเองนะคะ
เท่าที่ดูเนี่ยเขามีการลิงก์กับโทรศัพท์มือถือเพื่อแสดง
ใช่ค่ะวิธีใช้เนี่ยก็คือ
รายละเอียด
เออ
ง่ายๆมากเลยค่ะ เพียงแค่ยกมันขึ้นอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ โดยโดยใช้นิ้วสัมผัส ส่วนผู้ใช้นั้นก็ต้องโหลดแอปเข้ามาในโทรศัพท์ก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็
อืม
ค่ะ
จะมีการโอนถ่ายข้อมูลของผู้ใช้ผ่านผ่านทางบลูทูธนะคะ
ว้าว
อืม
ก็เป็นการบันทึกค่าต่างๆ โดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นแก้วพวกนี้ก็จะทำการวิเคราะห์การบริโภคเครื่องดื่มของผู้ใช้ในแต่ละวัน ก็จะบอกค่าของคาเฟอีน แถมมันยังบอกยี่ห้อของเครื่องดื่มที่เราใช้ได้ที่ที่เราดื่มได้ อย่างเวลาเราไปซื้อกาแฟ Starbucks ใช่ไหมเราเอาแก้วนี้ไปอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะบอกเลยว่าเอออันนี้เป็น Starbucks นะ แล้วที่นีน่าบอกเมื่อกี้คือมันสามารถบอกค่าคาเฟอีนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถคำนวณได้ด้วยว่าร่างกายของคุณเนี่ย หลังจากที่คุณดื่มแก้
ค่ะ
กาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายของคุณสามารถนอนหลับได้อีกกี่ชั่วโมง
โอ้โอ้
ว้าว
แล้วที่เขาบอกว่า เออคนเราเนี่ยวันหนึ่งต้องดื่มน้ำวันละแปดแก้วถูกไหมคะ
ใช่
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันก็ผิดนะ เพราะว่าร่างกายของคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่ละ
อ่า
ค่ะ
คนมีความต้องการน้ำความชุ่มชื้นไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแก้วนี้เนี่ยก็จะบอกด้วยว่าตอนนี้นะร่างกายของคุณขาดน้ำต้องการน้ำ
โอ
อืมอืม้
หรือว่าอะไม่ต้องแล้ว
เราก็ต้องป้อนพวกน้ำหนักตัวป้อนอะไรเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจะต้องใส่ข้อมูลของผู้ใช้เข้าไปเองค่ะ
อืม
ส่วนราคาค่ะ หกพันห้าร้อย บาท แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลองไป search ดู <laughs> ตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งก่อนได้ก่อน
อ่ะสนใจไหมเดี๋ยว
เออ ไม่ได้กินเงินฉันแน่ๆ
<laughs> ลองดูนะคะ ลองดูเผื่อ เผื่อจะ
เพราะปกติทานแต่กาแฟโบราณใช่ไหมเขา recognize ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ โอเค ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ
World Corner ขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องพักแล้วนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามสนทนาดีๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเราเจอกันเป็นประจำทุกวันอะไรนะฮะ
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าที่ช่อง AMARIN TV ค่ะ หรือว่าติดตามข่าวสาร Facebook เราก็ได้ มีแฟนเพจแล้วนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เวิลด์โฟกัสเดลี่ ค่ะ
อ่ะบอกไว้ก่อนครับพักสักครู่ครับ